รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่าง ก็คือน้ำผึ้งที่เขาเลี้ยงธรรมชาติแบบไม่ได้เลี้ยงอ่ะ โห อร่อย อร่อย อร่อยเลย
คือราคามันหายากด้วยแล้วก็ตัวสรรพคุณมันเยอะความเป็นยาตอนนี้ทานเป็นยาอย่างเดียว
มันหายากกว่าเหรอครับ อ๋อ เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้แล้วผมโจอี้นะครับพามาเที่ยวขึ้นเหนือกันอีกครั้งแหมในช่วงสิ้นปีเดือนธันวาคมอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงหน้าหนาวของไทยถึงแม้ว่าหน้าหนาวของไทยเนี่ยมันจะสั้นมากๆเหลือเกินนอกนั้นเนี่ยก็คือร้อนร้อนและร้อนมากที่สุดตลอดทั้งปีผมก็เลยพามาที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายที่นี่นะครับมีชุมชนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในภูเขาที่มีความสลับซับซ้อนมองลงไปจะเห็นเป็นหมู่บ้านนะครับนี่คือชุมชนบ้านห้วยหินลาดในชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็ตั้งตามลำห้วยที่มีหินลาดลงมานะและยังเกิดลำห้วยมากถึง14สายแพร่กระจายออกไปนะฮะชุมชนของเขาเนี่ยได้มีการช่วยกันอนุรักษ์และปลูกป่านะครับจนมีความอุดมสมบูรณ์จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวจากปตท.เป็นการการันตีว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์จริงๆนอกเหนือจากนี้ก็ยังได้รับรางวัลนะครับเรียกว่า Forest Hero Award จาก UN อีกด้วยและผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำผึ้งที่เขาเลี้ยงธรรมชาติแบบไม่ได้เลี้ยงอ่ะเข้าไปเก็บในป่าเดี๋ยววันนี้จะได้ลองชิมและเรียนรู้กันว่าคนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่ในชุมชนที่ไม่มีแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีไฟทุกอย่างใช้โซลาร์เซลล์หมดเขามีวิถีชีวิตยังไงเดี๋ยวไปลุยกันฮะไปครับ นี่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปที่หมู่บ้านนะครับผมได้นัดพี่ทศไว้เพื่อจะได้พูดคุยและรู้จักหมู่บ้านแห่งนี้มากขึ้นแต่ระหว่างทางที่เดินเนี่ยผมจะเจอกับลำห้วยที่มันทอดยาวไปตลอดทั้งหมู่บ้านนี่ก็คือชื่อที่มาที่ไปของหมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ ในหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเขามีสัมปทานการตัดไม้ทำลายป่าเกิดขึ้นทำให้ต้นไม้แห่งนี้เนี่ยมันก็ถูกตัดจนมันแทบจะไม่เหลือความอุดมสมบูรณ์แต่ด้วยความแข็งแกร่งของผู้คนในชุมชนและก็ชนเผ่าปากากยอที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีตั้งใจที่จะสืบทอดภูมิปัญญาในการทำไร่หมุนเวียนนะครับจนทำให้มันพลิกฟื้นผืนป่ากลับมามีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เราได้เห็นในวันนี้นอกเหนือจากนี้ที่ผมได้เล่าว่าเขามีผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำผึ้งที่นี่เนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะที่อื่นเนี่ยเขาจะเก็บกัน4ครั้งต่อ1ปีแต่ที่นี่เก็บเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ทศกันว่าวิธีคิดของคนในชุมชนที่นี่เนี่ยทำไมเขาถึงตั้งใจอนุรักษ์ธรรมชาติแบบนี้แล้วหน้าตาของผลิตภัณฑ์มันเป็นยังไงไปเจอพี่ทศกันไปกันครับ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทศนะครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไรครับคนหนึ่งครับพี่วงนะครับพี่โอ้นี่กำลังต้มน้ำทำอะไรกันอยู่ครับ
ใช่ผิงไฟแล้วต้มน้ำอยู่หน้าหนาว
ผมเห็นไฟโอ้อากาศมันหนาวอากาศมันเย็นโอ้โหเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยผลิตภัณฑ์ผึ้งเนี่ย หรือว่าน้ำผึ้งไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมครับ
แต่ความแตกต่างของผึ้งป่ากับผึ้งเลี้ยงก็คือผึ้งฟาร์มแต่ว่าที่นี่เป็นผึ้งป่า
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งเป็นอยู่ตามธรรมชาติครับ
อ๋อเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการเลี้ยงเหมือนที่อื่น
ใช่ครับ
เราเข้าไปป่าไปเก็บมา
ใช่ครับเราก็ทำบ้านให้กับผึ้งอยู่ในป่า ก็คือเศรษฐกิจของชุมชนที่นี่ก็มีการปลูกชา
ครับผม
ปลูกพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราดูแลป่า
อ๋อ
20,000 กว่าไร่
ครับ
ทีนี้ในป่าธรรมชาติเนี่ยก็จะมีผึ้งตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แล้วน้ำผึ้งก็เป็นที่นิยมของในยุคนี้ <clears throat> เราก็เลยเพิ่มปริมาณของผึ้งโดยที่การที่เข้าไปหนุนเสริม
ใช่ครับ
สร้างบ้านให้กับผึ้งอยู่ในป่าก็เหมือนว่า
อ๋อ
แต่ละปีดอกไม้อาจจะ มีตามธรรมชาติเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าผึ้งอาจจะไม่มีบ้านให้อยู่ถ้ามันมีบ้านอยู่เนี่ยเขาก็จะทำให้น้ำผึ้งมันเพิ่มปริมาณ
อืม เพราะว่ารังเขาได้ถูกขยายมีมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคือเราก็เข้าไปช่วยสร้างบ้านให้เขาให้มีอยู่อาศัยมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงบอกว่าเก็บเพียงแค่ปีละครั้งต่อปีเพราะว่าที่อื่นเขาเก็บกัน4ครั้งต่อปี
อ๋อคือตามธรรมชาติน้ำผึ้งเก็บได้ปีละครั้งครับ
จริงๆแล้วในธรรมชาติเก็บได้แค่ปีละครั้ง
ใช่ครับ ปีละครั้งครับ ผึ้งในป่าที่นี่มี 3ชนิดที่เราเอามาขายนะครับก็จะมีผึ้งหลวงแล้วก็ผึ้งโพรงเนี่ยเราจะไปช่วยสร้างบ้านให้เขาอยู่อีกชนิดหนึ่งคือผึ้งชนรงค์ผึ้งชนรงค์เป็นผึ้งจิ๋ว
ผึ้งโพรง ครับ อืม ผึ้งชัยณรงค์ แล้วอย่างนี้รสชาติของน้ำผึ้งเนี่ยมันแตกต่างกันไหม
มีความแตกต่างนิดหนึ่งอย่างผึ้งหลวงเนี่ยก็จะมีความหอมในเรื่องของดอกไม้เพราะผึ้งหลวงเขาจะเก็บไม้บางชนิดเท่านั้นมาทำน้ำหวาน
ครับ
แต่ถ้าผึ้งโพรงเขาจะเก็บน้ำผึ้งหลากหลายหน่อยความซับซ้อนของน้ำผึ้ง
อ๋อ อืม
ก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าสำหรับชนรงค์แล้วเขาเก็บทุกอย่างแต่ว่าเขาใช้จุลินทรีย์ในการย่อยเกสรเนี่ยเขาเลยมีความเปรี้ยว
อืม ผึ้งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีรสชาติน้ำผึ้งที่แตกต่างกันออกไป
แตกต่างทั้งถ้าอยู่ในป่าเต็งรังถ้าอยู่ในป่าเบญจพรรณหรืออยู่ป่าดิบเขาดงดิบแต่ละชนิดไม่เหมือนกันครับแต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อป่าแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะว่าเกสรดอกไม้ก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับซึ่งเราขายตามธรรมชาติ
เราควบคุมเราไม่ควบคุมไม่ได้เลยเราปล่อยตามธรรมชาติเลย
ไม่สามารถควบคุมได้ก็คือขายตามธรรมชาติที่มีเท่านั้น
โอ้นี่ก็คือเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างเนาะ
ใช่ครับ
เอาล่ะมาถึงขั้นตอนที่พี่วงจะทำเขาเรียกว่ารังผึ้งใช่ไหมฮะพี่ที่เราจะเอาเข้าไปวางในป่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยคือไม้อะไรครับพี่
อันนี้เป็นต้นค้อครับ
ต้นค้อ
ใช่ครับ
ซึ่งจะต้องคว้านเนื้อไม้ข้างในออกทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้โหไม้นี่หนักมากไม่ใช่เล่นๆนี่ดูกล้ามพี่วงก่อน
ทำ ก็หนักอยู่ครับ
และนี่คือแผ่นเหล็กครับพี่
แผ่นเหล็กครับ
อ๋อ ครับ
คือปกติถ้าใช้แผ่นไม้มันจะปลวกเข้ามากินโพรงผึ้ง
อืม
ต่อไป
เฮ้ยน่าสนุกขอลองได้ไหม
ได้ครับ
เอ้ยทำไมมันงอพี่ ได้พอได้นะอันนี้พอได้นะพี่นะ
พอได้นะครับ
นี่จะมีรูอยู่ตรงนี้ด้วยเอาไว้ทำอะไรครับพี่วง
ดู อันนี้เวลาแม่ผึ้งมันจะเข้ามาทางนี้ครับ
อ๋อนางพญาผึ้งแล้วเราก็จะปิดฝาด้วยอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าฝาข้างบนเราไม่ได้ใช้เป็นเหล็กเหมือนเดิมแล้วครับ
ใช้ไม้แผ่นครับ
ทำไมเราถึงใช้ไม้แผ่นครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเหล็กผึ้งมันอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อมันเกาะไม่ติด
ใช่ครับมันต้องลงขี้ผึ้งอีกทีหนึ่ง
ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งนี่คือขี้ผึ้งจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับขี้ผึ้งจริงๆที่เอาจากรังของมัน
คือ
แล้วไปต้ม
ไปเก็บจากรังมา
ใช่ครับ
หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วในหมู่บ้านชุมชนแห่งนี้ครับ กับเรื่องผึ้งเรื่องอะไรพวกนี้เขาทำกันมานานแค่ไหนครับพี่วง
ก็น่าจะ10 กว่าปีครับที่ทำตีไปโพรงเนี่ย
10 กว่าปีแล้ว อ๋อเห็นบอกว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้ราคาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มันโดนกดราคาใช่ไหมพี่เพราะอะไรอ่ะพี่
ก็ตอนนั้นนี่ยังไม่มีตลาดที่จะส่งออกหรือว่าไม่มี
อืม มันไม่มีตลาดรองรับที่จะมาซื้อใช่ไหมครับ
คนที่รับ ใช่ครับแล้วก็คนที่ยังไม่รู้จักก็ไม่ค่อยมาซื้อเท่าไหร่ตอนนี้ก็ออกสื่อบ้างหรือว่าขายทางนั้นมันก็
อืม อ๋อเหมือนตอนนี้คนเขารู้จักเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ว่าแบบน้ำผึ้งของเรามันดีกว่าที่อื่นยังไงใช่ไหมครับ
ดี ผึ้งนี้จำที่อยู่ได้มันจะมาทุกปีเลยครับรังนั้นนี่ครับมาแล้ว
อ๋อรังนั้นก็จะสามารถเก็บได้ทุกปีเลยแล้วเราต้องมานั่งทำแบบนี้ใหม่ไหมครับหรือว่าไม่ต้องแล้ว
ครั้งเดียวครับคือ
ทำแบบนี้แค่ครั้งเดียวเพื่อ
ครั้งเดียวแล้ว
ให้ได้กลิ่น
ถ้าได้กลิ่นรังของมันนะมันจะมา
คือถ้า รังใหม่ ต้องทำ
คือรังเก่าพอเราเอาพวกรังผึ้งน้ำผึ้งออกแต่ว่ามันก็ยังคงมีความกลิ่นของพวกเขาอยู่มีอะไรอยู่นะเขาก็
ใช่มีไข่มีใช่ครับ
ใช่ครับ
จำได้
จำได้ครับ ปิดเป็น
เอาด้านที่ทาเนี่ยไว้ข้างใน
ใช่ครับ
โอเคฮะ
แค่นี้นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยเหลือไปตั้งไว้ในป่า
โอ้โหนี่มั่นคงแล้ว โอ้ ป่ะเข้าป่ากัน ตรงนี้เป็นต้นชาทั้งหมดเลยครับ
แน่ๆต้นชาใช่ครับ
อันนี้เป็นชาที่เรามาปลูกเองเหรอครับหรือว่า
นี่ต้น ชาออกเองที่นี่แต่ว่าชาวบ้าน
เขาขึ้นเอง
ปลูกเสริม
อ๋อเราก็เก็บยอดชาไปตากแห้งแล้วก็ต้มน้ำได้ดื่มได้เลย
ใช่ครับ ถูก